สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้วิธีการมีผักกินด้วย แล้วก็ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ ในการเก็บผักกินของเราก็คือจะลิใบออกมากินนะฮะ ส่วนใบแก่ๆอย่างนี้เราก็ลิออกเช่นกันนะครับ เพื่อให้แปลงผักเรามีความโล่งโปร่งนะครับ จะได้ไม่มีโรคนะฮะ ส่วนใบที่แก่ๆใบพวกนี้ เราก็จะนำไปเป็นอาหารให้กับเป็ด ให้กับปลาของเรานะครับ หรือจะนำไปหมักเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับผม เราก็จะนำเศษพืชผักมาเทข้างๆขอบบ่อเรานะครับ เป็ดก็จะมากินนะครับ แล้วส่วนที่เหลือจากเป็ด ปลาก็กินนะฮะ ก็พืชผักทุกส่วนก็มีประโยชน์หมดนะครับผม